อันนี้เด็ดสุดแล้วตอนนี้
อืม
นะ
เปลี่ยนของทุกอาทิตย์พี่ ไม่เดิมก็เสริมครับผม
อันนี้หลวงพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อโตไงครับวัดหลักสี่
พ่อเออใช่ใช่ใช่
พระโตรักษีครับผม
เปรี้ยวเหลืองไม้20นะจ๊ะ มันเป็นไม้ใหญ่จ้ะ นี้ไม้10 บาทเปรี้ยว
นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผมของ ตลาดนัดเช้าวัด จะมีทุกวันอาทิตย์นะครับที่วัดอ้อมน้อย ตำบลอ้อมน้อยอำเภอ กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้วันอาทิตย์นะผมอยู่ที่ ตลาดตอนเช้า ที่วัดอ้อมน้อยนะครับผมตลาดเช้าวัดอ้อมน้อยนะครับผม ไปหาเดินดูสินค้าครับ ไปดูวัตถุมงคลนะครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผมที่ตลาดนัดวัดอ้อมน้อยนะครับ มาเจอเพื่อนนะผมมาเดินบังเอิญแล้วจานสวัสดี
อ้าวสวัสดีครับสวัสดี
โอ้
มายังไง
<laughs> มายังไงปกติไม่ค่อยมาเดินนะ <laughs> เพิ่งมาตั้งใช่ไหมเนี่ย
มานั่งดูเขานี่แหละ
อ๋อนี่ของจานบ่ของเขา อ๋อ นึกว่ามาเปิดแผงเอง
ไม่
เอาเจ้าของไปไหนรู้จักกันใช่ไหม
รู้จักมายืนดูของ
อ๋อ อืม ได้กี่องค์ยังเนี่ย
<laughs> สองกอง
ขอถ่ายเลยนะ ถ่ายได้ไหม
ได้
ได้นะ ว่างๆหาทำคอนเทนต์แล้วนะ <laughs> ได้อะไรอ่ะ
องค์ละ20 บาทครับ
เนี่ย
เนี่ยเขาขายองค์ละ20
อ๋อ
ก็ใส่ถาด
20 บาท
นี่หลวงอย่างเงี้ย สามองค์ร้อย
ทำไมไม่มาตั้งเองอ่ะ
ขอถ่ายคอนเทนต์หน่อย
ขอถ่ายคอนเทนต์หน่อยอ่ะ
ได้ครับพี่ได้เลย
ได้ร่วมกัน ถ้ามีคนติดตามเยอะ
มีเปรี้ยว10 บาทกับ20จ้า เปรี้ยวก็20 25
โอ้ยออกมาเอา
แต่ไม่เปรี้ยวนะ มีแบบเปรี้ยว10 บาทแต่
สด
แบบไหนจ๊ะ ใส่หัว15
ปูเจิม กาโมก นี่องค์อะไรองค์20อ่ะ
องค์ละ20 บาท
ออกที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เลยตามหน้ากล่องนั่นแหละ
เออ
มันมาไอ้นั่น
ดูดิ20 บาท
นี่ไงวางอยู่ฝั่ง
นางพญารุ่น60
สวยอยู่นะ
สวยสวย อืม
ร้านนี้ขายดีสุดแล้วตอนนี้
จ้ะ อ๋อ เออ ทำไมไม่เอามานี่เองอ่ะ
หาซื้อกับข้าว
ซื้อกับข้าวไปไหม แต่ก็นั่งเพลินนะ
แป๊บเดียว
เคยไปนู่นยัง
ไหน
เคยไปเนี่ยนะไอ้ ที่ทางวัดไร่ขิงอ่ะ
ไม่เคยไปไหนเลย
นี่ไปบ่อยเลยไปนั่งกินกาแฟ
ไม่เคยไปไหนเลย
<laughs> อ่ะ ถ้าสวยๆจังเลยนะครับ
แล้วร้านนี้เด็ดสุดแล้วตอนนี้
อืม
เปลี่ยนของทุกอาทิตย์พี่ ไม่เดิมก็เสริมครับผม
อันนี้หลวงพ่อเลยนะ
หลวงพ่อโตไงครับวัดหลักสี่
พ่อเออใช่ใช่ใช่
พอโตรักสี่ครับผม
เปรี้ยวเหลืองไม้20นะจ๊ะ มันเป็นไม้ใหญ่จ้ะ นี้ไม้10 บาทเปรี้ยว
นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผมของ ตลาดนัดเช้าวัด จะมีทุกวันอาทิตย์นะครับที่วัดอ้อมน้อย ตำบลอ้อมน้อยอำเภอ กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะผม สองฝั่งนะครับเลยสองฝั่งเลยนะครับ คึกคักน่าดูนะครับผม ตอนเช้าคึกคักน่าดูเลยนะครับ แผงพระแผงพระเยอะนะครับ อืม กลับง่ายไหมเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวก็หาซื้อกับข้าวของกิน
ค่ะ นะ
สักพักนึง ไม่ได้มาหลายอาทิตย์แล้ว
นะจะยังเปิดแผงอยู่นั่นไหม
เปิดวันอาทิตย์หยุด
เปิดอยู่ใช่ไหม มันจะหยุด
ฝนมันตกไงช่วงนี้ไม่ได้มาหลายอาทิตย์แล้ว
อ๋อ นี่พระกล่องเลย
นี่หลวงพ่อพัดทั้งนั้นเลยนะ 300-600
นะ เดี๋ยวไปเดินดูข้างหน้าอ่ะเดี๋ยวแวะ มาส่อง
เลือกไว้ หลาย
ไหน
เลือกไว้แล้ว
นี่นะ
เออ
ของวิรัชด้วยนะ
แล้วมาเช้า
นี่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อมีนาฬิกาด้วย อันนี้กรอบด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้
ของแผงเนี้ยเขาจะเป็นพระบ้าน
นะ
จะได้พระบ้าน
อ๋อเป็นผ้าบ้านนะ เออนี่นะอันนี้อะไร20ใช่ไหม
20 บาท
เออน่าไป
เนี่ยหลวงปู่เรศพวก
ลองน่าสนใจวะ
เนี่ยกำลังเนี่ยดังมากเลย
<laughs> ได้อยู่มีอยู่
ทิ้งหมดแล้ว
ที่หมดแล้วนะ <laughs> เออเดี๋ยว
ข้างหลังเป็นท้าวเวสเลย
นะ เออ เนี่ยนะ
ไม่รู้พี่ต้องรอเจ้าของแป๊บนึง
เดี๋ยวเราไปดูแผงต่อไปครับผม
ใช่ครับมันเลี่ยมอยู่
กองนี้องค์เท่าไหร่นะครับ
พี่ไม่ต้องถามวงแล้วพี่เลือก
อ๋อ คุณ
พี่ต้องมาไลฟ์ พี่สวยจริง
อันนี้ถ้ามีเครื่องตรวจทองน่าสนใจนะฮะเอาไปลองนะ อันนี้เครื่องประดับญี่ปุ่นนะ
โค้ชพี่เป็นงานเหนือเลย โละ ขอบคุณมาก
ครับผมวันนี้ก็ได้ ไม่กี่องค์นะครับผมในกับวิรัตได้เยอะไหมครับ
ได้มาก้อนหนึ่ง
<laughs>
แต่แค่นี้เอง
โอ้ ได้แค่นี้เอง เดี๋ยว ไปเปิดดูนะครับผมเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไปดูนะครับของวิรัตนะครับผมได้ที่ได้มาได้องค์อะไรบ้างมาบ้างนะครับผม อากาศร้อนแล้วครับ2 โมงจะ3 โมง9 โมงเช้าเลยนะครับผม ไปเดินนะครับจอดรถเอามาวันนี้มอไซค์มานะครับ จอดรถไปไหน นู่น
ป้ายเหลืองๆ
เก็บเดี๋ยวไปดูนะครับแต่ละองค์นะครับผมของวิรัตที่ได้มาครับมีอะไรบ้างนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับวิรัตนะครับขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ